เออเฮ็ดให้มันคล่องลองตีเสือมันกันนะ เฮ็ดให้มันเบรกให้มันได้ตามใจสั่งเจ้าของ เฮ็ดให้มันผิว
Yeah. Yeah.
มา
Yeah.
เห็นบ่ หน้า กับหลัง เฮ็ดให้มันคล่อง ไขว้ ไขว้ซ้ายซ้ายสับหน้าใช่ไหมเออทีนี้ก็ขวาขวาสับหน้าเฮ็ดให้มันคล่อง
Yeah.
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในบรรยากาศการฝึกซ้อม
เฮ็ดอะไร
ดาบนะครับโดยคุณครูต่อนะครับติวเข้มนะครับผมสุดยอดมากครับ ครับก็ เป็นบทฝึกนะครับพื้นฐานนะครับก็
แบบฝึกแบบฝึก
แบบฝึกใช่ไหมครับ
แบบฝึก
แบบฝึกนะครับดาบเพื่อการ control ดาบให้อยู่นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับ
ทำเบาๆสบายสบาย สบายสบาย ให้มันฟรีสไตล์
Yeah.
ฐาน
Yeah.
เหนื่อยมากครับทุกคน
ดีมากครับทุกคน
ถ้า ฝึกตั้งแต่แบบพื้นฐานจริงๆอ่ะก็เหนื่อยนะครับ
ได้เชื่อเด็ก ได้แต่ ตีก็ไม่ได้
ไม่ใช่เล่นง่ายๆนะครับผม สำหรับเล่นเล่นใครเล่นก็ได้นะครับแต่ถ้าเล่นให้มันถูกวิธีแล้วก็สวยงามก็ ยากนะครับ เข้าใจไหม ฮะได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม
จบการนำเสนอ
ใช่จบการนำเสนอ <laughs> ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมไปฝึกต่อดีกว่านะครับผมฝึกดาบต่อสวัสดีครับ